โอเค สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ก็อีเวนต์ใหม่ก็มากันแล้วนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะเป็นอีเวนต์ของ fairy นะครับ ทุกๆ 1 ชั่วโมงเขาก็จะมีสภาพอากาศ fairy นั่นเองนะครับ มันจะทำให้ผลไม้ของเรานะครับ ติดสถานะ glimmering นะครับ อันนี้ปะแบบนี้นะฮะ เอาตัวผลไม้เนี่ยไปใส่ในนี้นะ ไปใส่ใน wish ตรงนี้นะครับ นี่นะครับ แล้วเราก็จะได้ของตอบแทนเป็นพวกนี้นั่นเองนะครับ ซึ่งของที่ rare นะครับก็จะขึ้นอยู่ในแต่ละ tier ด้วยนะครับ อย่างเช่น tier 5ก็จะได้ของที่เยอะมากขึ้นนั่นเองนะครับ แต่เราจะต้องใช้ไอเทมที่เขาต้องการนั่นเองนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้ก็คือ fairy นะ เขาจะมาทำให้ติดสถานะ glimmering นั่นเองนะครับ โอเคฮะ วิธีง่ายๆนะครับที่ทำอีเวนต์นี้นะ นั่นก็คือทุกคนจะปลูกสวนแบบนี้ไว้ก็ได้นะครับ ซึ่งเราสามารถออกไปออฟไลน์ได้นะครับ แบบปลูกไว้เยอะๆเลยก็ได้นะครับ แล้วก็พืชที่เราต้องใช้นะครับ นั่นก็คือพืชที่อยู่ในนี้นะครับ ตั้งแต่สตรอเบอรี่ลงมานะฮะทั้งหมดเลยนะครับ จะมีอยู่ในแพ็คใหม่นะครับ 3 พืชนะฮะ นั่นก็คือตัวนี้ ตัวนี้ ตัวนี้นะครับ แต่ที่ง่ายกว่านั้นนะครับ นั่นก็คือการใช้ไตรเซราทอปก็ดีเหมือนกันนะ แต่ว่าส่วนตัวแล้วผมคิดว่าไม่จำเป็นก็ได้ครับ ถ้าเราปลูกพืชแบบเยอะๆไว้แล้วนะ ให้เรามาตรงนี้นะฮะ มาที่โต๊ะ craft นะ แล้วก็มา craft อันนี้ mutation spray glimmering นะฮะ ซึ่งวัตถุดิบในการ craft เนี่ยโคตรจะง่ายเลยนะ ใช้ cleaning spray orange tulip daffodil แล้วก็ mango นะฮะ จากนั้นก็กด craft ได้เลยนะ อันนี้คือง่ายมาก รอแค่ 2 นาทีนะฮะ นั่นแปลว่าแบบเราไม่จำเป็นจะต้องทำอะไรมากขนาดนั้นนะ อันที่ทำนะฮะผมก็แนะนำว่าให้ทำตามที่เขาต้องการนะฮะ ไม่ต้องทำแบบ 800 แต้มนะฮะ เพราะว่ามันค่อนข้างจะยากนะ แล้วก็ในส่วนของอัปเกรดเนี่ยผมว่าไม่จำเป็นนะฮะ ผมแนะนำนะครับว่าเก็บแต้มเอาไว้ด้วยนะ เพราะว่าเราจะต้องใช้แต้มนะในการ restart อีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่งตอนนี้ผมมีไม่พอนะนะฮะ ก็อย่าลืมเก็บแต้มกันไว้ด้วยนะครับส่วนตัวผมคิดว่าการอัปเกรดเนี่ยไม่จำเป็นนะฮะ เอามารีแต้มแล้วก็วน loop แบบนี้ไปเรื่อยๆ น่าจะง่ายกว่านะครับ แล้วก็ได้ของเยอะด้วย โอเค ก็ประมาณนี้แล้วกันนะฮะนะครับ ก็หวังว่าทุกคนจะทำได้กันนะฝากทุกคนกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ EP หน้าครับผม บ๊ายบายครับ